สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับ เอฟ ซี สุขุมสุคนนะครับ อยู่ต่างประเทศในประเทศพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบาบันโพนพากิน มื้อนี้สิพามากิน ขัวปูเนาะพี่น้องเนาะนะครับขัวปูหน้า ใส่ผักซี่ลาว แล้วก็ใส่ต้นหอมเนาะแล้วก็ว่าหอมบัวเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม หลังจากไปกดปูมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบาบันโพนพากินอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากโฆษณาไว้นำนะครับผมอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะนะครับมาสู่ขั้นตอนการตำพี่น้องนะครับไปเบิ่งกันเลยครับ ครับบัดนี้มาสู่การตำพี่น้องนี่ปู นะครับ ปู ตำใส่โคกพี่น้องตำละเอียดละเอียด นะครับนี่ ให้เชฟมื้อนี้ตำพระเอกน้อย เป็นคนตำพี่น้อง ตัวไม้ลงไปบัดจับลงไปเรื่อยๆ ตำตัวนั้นละเอียดแล้วแล้วเอาตัวไม้ลงไป เอาเอาปูจะหนีบมือโอ้ยแม่ปูหน่อยหนีบมือ ตัวน้อยใส่ได้หลายตัว ตำนะครับเพื่อเอามันมันพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวจะได้มันปูพอได้มันปูแล้วเขาก็ไป ติดตามเบิ่งพี่น้องว่าเฮ็ดจังไหนเนาะพี่น้องเนาะ ลมแห้งพี่น้อง ลมคักลมแน่ หนาวยามมื้อเช้ามาโอ้ยหนาวคัก อืม หนาวลมพี่น้องเอ้ยจังได๋ล่ะ หนาวกระดอกกระเด้ผู้ลางคนว่า อืม เอกหน่อยแหวมือแปลงแซงพี่น้องตำ <laughs> ตำมีปู เอา สิมากินขัวกระปูพี่น้องนะครับสูตร ของ บาบันโพนเนาะนะครับ สูตรพระเอกน้อยน้ำนะครับ อ่าสูตรบาบันโพนว่าเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับรับรองพี่น้องรับรองว่าแซ่บ แซ่บอย่าบอกไผนะครับสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตำปูเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะไปเบิ่งน้ำกันครับเห็นยับไป อืมเห็นหน้าคุณตา
ไงตา
มั่วบ่
บ่มั่วเบิ่ง
แจ้งบ่
แจ้งอยู่
อืม
ก็หามาเบิ่ง
เปลี่ยนกัน เมื่อกี้พระเอกน้อยตำ
เป็ดหน่อยตามได้หลายอยู่
<coughs>
ตาม
มาบนโพนตำมัน
เออแล้วบ่จักโตน
เดี๋ยวอีกเมื่อกี้โตพี่น้อง
แล้วแต่ตัวนี้ น่าจะเป็นโควิด ที่จามก็จามบ่ออก
เป็นหยังเราบ่ได้ไปไส อากาศมันเย็นอากาศเปลี่ยนแปลง ตัวสุดท้ายนี่ตัวสุดท้าย
ผู้ถ่ายตัวยังไงครับ
ตัวตัวผู้ตัวเบิ่มเลย อืม หันกล่องออกไปลูก อืม ตัวสุดท้ายพี่น้อง ตำ
เสียง
พี่น้องบ้านนี้ ถึงขั้นกอง นะครับ กองเอามันปูพี่น้อง กองเอามันปูก่อน
อ่ะ กลับมามันกูแล้ว
ขั้นกองโอ้เป็นแต่แสบแต่ว่าเหลืองเอาเต็มแต่ว่า พี่น้อง ใส่เครื่องกรองเนี่ยกรองเอามันปู โอ้ตามเหลืองเต็มมันเป็นมันได้นี่ ปูนี่
ขออภัยกับเสียงรถครับ
มันเนี่ย เออนี่ ในการเลยนี่ อ่ะอย่างเต็มเลย นี่กากปูพี่น้องเขาเอิ้นกากปู กองไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆพี่น้องสามเทือ นะครับ กองเอาน้ำมันสามเทือ เนี่ยพี่น้อง กองแล้วก็เฮ็ดจังได้บัดนี้กากปูนี่เอามาตำอีกนะครับ มาตำอีกสองเทือเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ตำเพื่อเอากากเอามันมันเนาะพี่น้องเนาะนะครับตำอีกสองเทือหลังจากนั้นก็เฮากับจังขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาเดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกันครับขั้นตอนต่อไปพี่น้อง พาพี่น้องมานี่ขั้นตอนการ การอุ นะครับเขาเอิ้น การอุใส่ไฟ ให้มันแห้งเนาะพี่น้องเพื่อสิได้มันปู พระเอกน้อยกำลังคน กำลังคาล้นคาล้นอยู่ พระเอกน้อยกำลังคาล้น
มันก็ไฟก็แห้งแต่มันเดือดแล้วได้
เป่าเป่า เออเป่า อืม ขั้นตอนคาล้น พี่น้องพิเศษมันนี่สูตรพิเศษ ใส่ไข่น้ำ ใส่ไข่ เดี๋ยวจะหน่อยจะมาเบิ่งกันครับ ได้ที่แล้วพี่น้องยังผักยังยังบัดนี้ เอาเอาผักใส่เองหน่อยเอาผักใส่ นี่ผักชีครับต้นหอมครับหรือว่าหอมบัวข้าวใส่ลงไป ใส่ให้หมด ใส่ลงไป อืมเดี๋ยวฝ้าวคนลงใส่ก้อนทั้งคน อ่าเนี่ยใส่หมดเลย เออ อ่าพอ คนบัด นี่หน้าตา เอ้ยสิได้การนะพี่น้องสิได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเอาน้ำปลาใส่
น้ำปลา
อืม
เนี่ย เสด็จสอง
น้ำปลาใส่จอดจอด อืม เอาปลาร้าใส่ทีนี้เนี่ย ตวงใส่ช้อน
หนึ่งช้อน
อืม เออหนึ่งช้อน ปลาร้าใส่เออเอาลงไปพอคน พอปิดฝา <coughs> ขั้นตอนต่อไปเอาแป้งนัวใส่
แป้งนัวแป้งนัว
เออ แป้งนัวใส่
ไข่บ่ใส่บ่
กันแป้งนัวก่อนลงอีก ลงอีก เออพอ นี่คน คนคนคนให้เข้ากัน ชิมมึงดู ชิมเฮ็ดหน้าแซ่บๆเด้อหันมาพี่ หน้าแซ่บๆหันมาพี่เอา เอาเอา เอาเอา
บ่กล้า ตักแนวใดนี่
บอกให้ชิมน้ำมันแม่จะชิมตอนมันแม่เออชิมบัดนี้ เออชิมน้ำมันว่าน้ำมันนัวบ่เออ มันแซ่บบ่มันจางหรือมันเค็ม อืมเป่าเอาเอาหอดเมืองอุบลแล้ว
จะถ่วงไหม อืมได้
อืม
แซ่บอ่ะ
ได้ละ ได้อยู่เรื่อย อืม
โอ้บอกให้เฮ็ดหมาแซ่บๆ
เอา อืมเอาไข่ใส่บัดนี้ ไข่ข้นตีมก้อนไข่นะ <coughs> เออ ตีไข่ สูตรสูตรบางพ่นเอาไข่ใส่ มันปูมันบ่หลายครับมันมีแต่ปูน้อยปูใหญ่บ่หลายมันเลยมันบ่หลาย ก็เลยเอาไข่ใส่ อ่าเอาไข่ลงไป เออ คนบัด คนดีๆ
ฮะ ค่อยเป็นหยัง
ไฟสิเป็นหยัง
มันคือตอนแรกมันคือเดือดเดือด
นะ เอามาใส่ไข่ลงไปเนาะ ก็เป็นนั่นแหละ คนมันทั่วกันคนมันเข้ากัน พอปล่อยปลาให้มันอันนั้น ปลาให้หน่อมันเดือดเอาซอสออกมันสิฮ้อนมันสิจับบ่ได้ เออ เนี่ย โอ้ย เป็นตะกินขนาดพี่น้อง
ระวังกบ
ใส่ไข่เข้าไปแล้วโอ้ยเป็นตะกิน พระเอกหน่อย ยกมือเด้อยกโป้เด้อสองโป้เด้อ เนี่ยใส่ใส่ใส่ ยิ้มดู อ่า ยิ้มบ่ได้ว่าฟันหลอ เรียบร้อยพี่น้องนี่โอ้ยเป็นแต่แสบขนาดครับ อืม อันคั่วมันปูนะครับใส่ไข่ใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะนะครับสูตรบ้าบันโพน อ่าเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมรับรองนะครับแซ่บแน่นอนพี่น้องเนาะนะครับ อ่าบัดนี้มากินน้ำกันครับมากินน้ำกันครับว่าสิซ้ำไหนพี่น้องมากินน้ำกันก่อนครับ สองคน ตาหลานครับ หาพี่น้อง เห็นแล้วแล้ว นะครับเรียบร้อย หน้าตา ออกมาลักษณะนี้พี่น้อง แซ่บๆกับพระเอกหน่อยกินกับข้าวเหนียวห่อนๆหนึ่งใหม่ๆ โอ้สุดยอด ฮ้อนเป็นฮ้อน ข้าวฮ้อน แน่